เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผม วันนี้นะครับจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเก็บความทรงจำดีๆไว้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับ เรามาเที่ยวที่วังน้ำเขียวนะครับทุกคน สถานที่ที่นี้นะครับก็เป็นสถานที่ ใหม่สำหรับผมนะครับผมมาที่นี่นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับ พอดีว่าได้ผ่านมาทางวังน้ำเขียว ก็เลยเห็นสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่ เขาบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ ใครผ่านมาแถวนี้นะครับ จะต้อง เข้าแวะมาไหว้สักการะหรือมาเยี่ยมชมกันนะครับผม และสถานที่ตรงนี้นะครับก็คือ คำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับ ทุกคน หลังจากที่เราเดินผ่านมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ2ตนนะครับ ซึ่งงดงามมากๆเลยนะครับ จะเห็นว่าจะมีคน มาขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณกันเต็มไปหมดเลยนะครับผม องค์หนึ่งเป็นสีทอง ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นสีดำนะครับทุกคน ซึ่งมีร่างกายเป็นสีเขียวและสีแดงนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาแพลนบริเวณโดยรวมนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ ที่บอกว่าตรงนี้นะครับก็คือคำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับผม ก็จะมี รูปปั้นพญานาคแล้วก็พ่อปู่แม่ย่านะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ คนนะครับก็จะมาเที่ยวไหว้ขอพรกันตลอดเลยนะครับ ทุกคน ที่ผมถ่าย ตอนนี้นะครับ ที่ว่าดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีคนนะครับ แต่ที่จริงคนเยอะมากเลยนะครับ ผมก็พยายามถ่ายที่จะไม่ให้ติดใครเลยนะครับผม ทุกคนใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวชมอย่างอื่นนะครับ ก็มาไหว้พระขอพรกันก่อนนะครับ เพราะว่า สถานที่แห่งนี้ก็อยู่ในบริเวณของวัดนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เข้าไปดูความงดงามของ พญานาคราชนะครับ ที่สวยงดงามมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปู่อนันตนาคราชนะครับ ซึ่งเป็น พญานาคองค์ใหญ่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะครับ อยากจะบอกว่าวิวทิวทัศน์บรรยากาศก็งดงามแล้วก็เงียบสงบมากเลยนะครับ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ องค์ปู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นองค์ที่ใหญ่มากๆ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม เราสามารถที่จะเข้าไปขอพรองค์ปู่ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทางองค์ปู่นะครับ เราจะเดินเข้าไปในถ้ำ พญานาคราชก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมสวยงามมากๆเลยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นต้นไม้เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อห้ามที่นี่นะครับก็คือห้ามเข้าองค์ทรงเจ้านะครับ หรือแสดงปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมส่วนตัวคิดว่ามันเป็นกฎที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคน หลังจากที่เข้าถ้ำมาแล้วนะครับผมนี่นะครับถ้ำที่สวยงามมากๆสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือ องค์พระปฏิมานะครับหรือพระพุทธรูปนี่นะครับ สวยงามมากๆและงดงามมากๆเลยนะครับวิว เขาเรียกว่าภาพหรือแสงสีในที่นี้นะครับก็คือสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน บริเวณด้านในนี้นะครับก็จะมีคนมาขอพร องค์สัตตนาคราชนะครับผม ก็พอสมควรนะครับแต่ว่าผมก็จะเหมือนที่บอกครับว่าพยายามจะไม่ให้ติดใครให้ติดที่น้อยที่สุดนะครับผม นี่นะครับองค์สัตตนาคราชนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน โอ้โหแบบงดงามมากๆก็ถือว่าเป็นบุญของผมนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับองค์นาคราชในนี้นะครับ ซึ่งได้ขอพรนะครับให้พระองค์นะครับประทานพรนะครับผม นี่นะครับสวยงามและงดงามมากๆนะครับมีแก้วสารพัดนึกให้เราได้ขอพรด้วยนะครับทุกคน แล้วส่วนตรงนี้นะครับจะเห็นว่าจะมีคนมาขอพรอยู่นะครับทุกคนตรงนี้ ก็คือถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับก็น่าจะเป็น องค์แม่นาคีนะครับผมนี่ จะเห็นได้ว่าบริเวณด้านล่าง แถวองค์พญานาคนะครับจะมี รูปปั้นพญานาคหรือของที่เอามาบนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอามาไหว้สักการะเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็พาเดินออกมาแล้วนะครับ เราออกมาจากถ้ำนะครับเราก็จะมาเจอ บริเวณอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นวิวทิวทัศน์เหมือนที่เรามองเห็นนะครับทุกคน ก็คือสวยงามมากๆบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นนะครับวารีกุญชรนะครับก็คือช้างกับปลาผสมกันนะครับผม เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ ถ้าเสียงเปลี่ยนแปลกๆไปก็ต้องขออภัยนะครับทุกคนเพราะว่าตากแดดนะครับรู้สึกเหมือนจะไม่สบายนิดนึงนะครับผม นี่นะครับองค์ปู่อนันตนาคราชซึ่งสวยงามมากๆเราก็จะมาขอพรนะครับให้กับตัวเราเองนะครับให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใครที่เข้ามารับชมก็ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ เป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากเลยนะครับทุกคนพอออกมานะครับก็มาเจองูนะครับผมเป็นงูที่ตัวสีเหลืองทองซึ่ง ยาวมากๆเลยนะครับแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม ตัวของผมเองนะครับก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้เป็น ครั้งแรกเลยนะครับที่เป็นงูตัวสีเหลืองสีทองแบบนี้นะครับ อยู่ที่คำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับผมนี่นะครับทุกคน ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยที่ได้มาเห็นนะครับผม งดงามมากๆเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม ถ้าทุกคนตาดีนะครับว่าก็จะเห็นนะครับว่าข้างหลังจะมีตัวเลขอะไรอยู่หรือเปล่านะเผื่อจะมีใครๆอยากเสี่ยงดวงนะครับผม ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม